แพนเค้กพากิน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราก็จะมากินช็อกโก้แบร์นะคะ เป็น ไอติมโคนรสช็อกโกแลตพวกเรามาลองชิมรสชาติกันเลย พวกเราลองมาชิมรสชาติกันเลย นี่นะคะรูปถุงก็จะเป็นแบบนี้ พวกเราก็จะมาแกะกันดูเลย นี่ค่ะ พวกเราแกะเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะมาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ต้องแกะอันนี้ก่อน ว้าว น่ากินมากเลย นี่ค่ะข้างในก็จะมีพวกถั่วให้เรากิน นี่ค่ะด้านในก็จะมีถั่วแล้วก็ช็อกโกแลต พวกเราก็จะมากิน รสชาติ อืม หวานอร่อยมากเลยค่ะ อืม ไม่ได้มีแต่ช็อกโกแลตค่ะ มีรสนมด้วยค่ะข้างล่าง อืม อืม น้ำว่ารสชาติ มันจะอร่อยกว่าช็อกโกแลตค่ะ อันนี้เหลืออยู่คนนึงกินให้หมดเลย ชิ้นต่อไปค่ะ โอ้ทุกคนเสียดายมากเลยค่ะมีรอยแตกตรงนี้ด้วยไม่เป็นไรกินเลย อืม รสชาติก็เหมือนเดิมค่ะ อืมอืมเอาแอปเปิ้ลเปล่า อร่อยแล้วค่ะทุกคน ใครที่อยากกินช็อกโก้แบร์นะคะหาซื้อร้านที่ทั่วไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
Yeah!
บาย